กราบสวัสดี เอฟ ซี ชาวช่องทุกท่านนะฮะ วันนี้เรานำทุกท่านเดินทางมาที่จังหวัดแพร่นะฮะ วันนี้เรามาเยือนคาเฟ่ที่เปิดใหม่อีกแล้วนะฮะ ก็คือเปิดใหม่ตลอดนะฮะ ทุกวัน <laughs> นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะฮะ ที่ตั้งอยู่บริเวณตำบลป่าแมดนะฮะ จะเห็นวิว แม่น้ำน้ำยมนะฮะ ซึ่งเราเคยมาติดตามสถานการณ์น้ำท่วม แล้วเราก็เคยเดินทางมาถึงตรงนี้ ตอนนั้นน้ำท่วมตรงนี้ก็คือเยอะมากนะฮะ แต่ตอนนี้มีบริเวณตรงนี้ที่เปิดเป็นคาเฟ่แห่งใหม่นะฮะ ชื่อว่า Slow Season Cafe อ่าเป็นคาเฟ่แบบสไตล์แบบท่ามกลางธรรมชาติเหมือนเป็นโรงเรือนปลูกกล้วยไม้ <laughs> สีขาวเออเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ ว่ามีเมนูอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ ตามกันไปเลยค่ะ หนึ่ง ครับ เอาโกโก้หนึ่ง
ค่ะ เอาลาเต้เย็นไม่หวานเลยครับหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งได้
ครับแล้วก็มันมีอะไรที่เป็นบลูเบอร์รี่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นคาเฟ่บลูเบอร์รี่ค่ะ
ครับเอาเอาหนึ่งครับ
หนึ่งนะคะ ตอนนี้มีขอดูเมนูน้ำก่อนนะคะเครื่องดื่มจะมีบลูเบอร์รี่ลาเต้หนึ่งนะคะโกโก้หนึ่งลาเต้ไม่หวานเลยหนึ่งนะคะ
ตอนนี้เรานำทุกท่านเดินทางมายังภายในร้านแล้วนะฮะ ซึ่งบรรยากาศภายในร้านตกแต่งเป็นโซนแบบ อ่า indoor แต่ตอนนี้ก็คือเปิด โล่งแจ้งเป็น outdoor แต่แบบมีหลังหลังคามุงนะฮะ ข้างในตกแต่งบรรยากาศ feel สไตล์แบบ อ่า งานแต่ง เพราะมีอุปกรณ์แบบจัดเหมือนงานแต่ง เพราะว่าตรงนี้ก็คือเคยเป็นสถานที่จัดงานแต่งงาน
มี prop ถ่ายรูป
มี prop ถ่ายรูปหลายที่นะฮะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าของทางร้านจะเป็นสนามหญ้า อ่า แล้วก็ใต้อยู่ใต้ต้นฉำฉา ซึ่งอาจจะมีการปล่อยครั่งอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ว่าเราจะต้องไปแบบ เอาครั่งนะฮะ
ไม่ค่ะเพราะว่าต้นไม่ดำค่ะ
อ่าก็คือถ้ามีครั่งแสดงว่าก็คือมีต้นที่มันดำนะฮะ ก็คือเป็นเหมือนแบบว่าแหล่งเศรษฐกิจของชาวสวน
ตอน
นะฮะที่แบบว่าเอาครั่งไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่า แล้วก็ครั่งจะขึ้นเยอะตรงบริเวณต้นฉำฉา แต่คือตรงบริเวณนี้เป็นบริเวณต้นฉ่ำต้นฉำฉา ซึ่งแบบมีหลายต้นทำให้เกิดแบบความร่มร่มรื่นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบรรยากาศสไตล์แบบนั่งแบบ ชายหาดอ่า
งงไปหมด แต่ตรงนี้เป็น
ก็คือมี มีบอลมีแบบบอลลูนมี อ่า ลูกโป่งให้แบบถ่ายรูปเป็น prop เหมือนอยู่ชายหาดเพราะว่าตรงนี้เป็นน้ำเพราะฉะนั้น <laughs> ถ้าเป็นช่วงเดือนน้ำหลาก ก็อาจจะมีการเจิ่งนองแล้วก็เข้ามาตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรีบมาเที่ยวช่วงนี้ที่แบบฝนตกไม่เยอะเพราะอาจจะมีปรากฏการณ์น้ำน้ำท่วมได้เพราะบริเวณนี้ก็คือแบบ ก็คือท่วมแบบท่วมมิดหัวเออเพราะเป็นบริเวณที่เป็นลุ่มที่ ที่ลุ่ม แล้วก็มีน้ำยมอยู่ตรงนี้
อยู่ฝั่งน้ำ
เพราะฉะนั้นถ้ามีน้ำเยอะก็จะมีส่วนนี้ก็คือจะโดนน้ำท่วมก่อนนะฮะก็คือบริเวณของป่าแม่รองขี้ปลาในตำนานที่เราเคยมารีวิว อย่างที่บอกว่าอ่าสถานการณ์น้ำท่วมของจังหวัดแพร่ก็คือตรงนี้นี่เองนะฮะ
เดี๋ยวแปะไว้ให้
แปะไว้ให้เพราะมันมีจุดที่เป็นแบบ อ่าตำแหน่งวัด ระดับน้ำของ ป่าแม่หรือว่ามหาโพธิ์ไม่ใช่ของ
ใช่ อืม
สะพานอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเราร้านเป็นร้านที่เปิดใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าเราปักหมุดมันจะพาเรามาผ่านแบบ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านที่เป็นซอยแบบกองกรีดมาก สามารถ <laughs> สามารถรถสัญจรผ่านได้คันเดียวเพราะฉะนั้นอันตราย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาเห็นสถานที่จริงแล้วสามารถผ่าน อ่า สะพาน อ่าของ
บ้านน้ำโก้ง
เออบ้านน้ำโค้งแล้วก็เลาะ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 มาตรงนี้ได้เลยนะฮะ
พ้นหัวสะพานปุ๊บก็เลี้ยวเลย
เออบนหัวสะพานเลี้ยวได้เลยนะฮะก็จะเป็น
เดี๋ยวเราจะทำแผนที่ไว้ให้อ่า
บริเวณ ของร้านใช่นะฮะตอนนี้ของมาเสิร์ฟแล้ว
ได้นะ อ่าหรือว่าหิวแสงก็เลยอยู่ตรงแสง
ครับ <laughs> มี
โอเคครับตามสบายนะ
เออครับ
อันนี้บลูเบอรี่ไอไออะไรนะ
ครับ
กาแฟบลูเบอรี่เนาะแล้วก็อันนี้ลาเต้
เบอร์เบอรี่
อันนี้โกโก้
ลาเต้ครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่า
ย้ายอะไรได้ตามอัธยา
ได้ฮะ เมนูมาเสิร์ฟแล้วนะฮะสไตล์แบบ luxu
ตัดก่อนแล้วได้
ตอนนี้เมนูมาเสิร์ฟแล้วนะฮะก็จะมี ลาเต้ ใช่ไหมอันนี้ลาเต้อันนี้โกโก้ อันนี้เป็น
บลูเบอรี่
บลูเบอร์รี่ลาเต้ อันนี้เป็น ช็อกหน้านิ่ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> อะไรก็ไม่
ช็อกธรรมดา
<laughs> ช็อกธรรมดาแต่เราก็เคยกินช็อกหน้านิ่มแบบนี้แต่ก็ชื่อเป็นช็อกธรรมดาแล้วก็บลูเบอร์รี่สักสิ่งอ่า เรามาชิมกันอ่าเราเสิร์ฟเขาเสิร์ฟแก้วแบบนี้อีกแล้ว ซึ่งถ้าเสิร์ฟแบบนี้ ก็ไม่ต้องใช้หลอดก็เก็บไว้เลย
เก็บไว้ไหน
เก็บกลับบ้าน
<laughs> ไปใช้ที่อื่น
เก็บไปใช้ที่บ้าน
ก็คือสามารถเปิดแล้วก็ปิดได้เลยนะฮะ แบบนี้ ถ้ามันข้นแล้วก็เช็ค <laughs> แต่อันนี้เราจะมามาสังเกตดูว่าโกโก้ร้านนี้ไม่ได้เคลือบ แยมโกโก้หรือปะเออที่มันเป็น
ซอสช็อกโกแลต
เออซอสช็อกโกแลต ไม่ไม่ได้เคลือบ ซอสช็อกโกแลตใช่ไหมฮะเออเสิร์ฟแบบนี้นะฮะแต่ว่ามีแบบ
อืม
ตีฟองอยู่ข้างบนนะฮะ อันนี้หวานห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หวานน้อยจริง
อืมอืม
ไม่ได้ยกนิ้วให้
นิ้วอะไร
สามนิ้ว ก็คือ ไม่หวาน
ตรงปก
ขมนิดนึงอืมถือว่าเข้มข้น นะฮะแล้วถ้ามีการแบบเหยาะ ซอสก็จะดีกว่าดีขึ้น
ซอสแม็กกี้
แม็กกี้
เดี๋ยวซอสแม็กกี้
อาชิมอันนี้ซิให้เอาหลอดจิ้มได้
โอเค เอออัน
มันมันมันต้อง
อันนี้ต้องเช็ค
อย่า
เพราะว่ามันมีความใส่แยมบลูเบอรี่อยู่
ซอส
ซอส ซอสอีกแล้วอันนี้เราต้องแบบ
มีบลูเบอรี่นอนก้นอยู่
ใส่บลูเบอร์รี่ไซรัปมา
อืม
หลอดได้ใช้แล้ว
ต้องได้ใช้หลอด ต้องชิมทีละชั้น
ดู แล้วก็ยกขึ้น หวานจวก
ก็ <laughs> ลาเต้แต่ก็ขมนิดนึง
อ่ะมันก็ต้องขม
เออมันขมเกินไป
ก็แสดงว่าเข้มข้น
หรือเปล่าเออมันเข้มข้น แล้วก็ได้ได้ความหวานของแยมบลูเบอรี่ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ เข้ากันอยู่ฮะ ก็เป็นเมนูแบบว่า อ่า จิบยามบ่ายเพื่อไม่ให้ง่วง
ส่วนอันนี้คือไม่มีน้ำตาลเท่ากับไม่ชิม
อ่า
เหรอ
<laughs>
เพราะติดหวาน
<laughs> ถูกต้อง แล้วก็อันนี้เราจะมาชิม ช็อกหน้านิ่ม
ช็อก
ช็อกเลย
เฉย
ก็มีความ
หวานไหมคะ
หวานนิดนึงแต่ไม่หวานมากไม่หวานตัดขา
อ่า
ๆอืม
อืม แล้วก็
กลมกล่อม
รสชาติก็
กลมกล่อม
ใช้ได้ไม่หวานมาก
อืม สวย
สวยก็ถือเป็นแบบ ของกินแบบเพิ่ม <coughs> เพิ่มความสดชื่นเพราะมีน้ำตาลนะก็ต้องนับขาบนะฮะเพราะว่าน้ำตาลสูง ค่ะ
รัฐมนตรียังอยู่ต่อ
แล้วดีต้องอยู่ต่อนะฮะเพราะรอนับขาบให้ครบหกสิบสามล้านตอนนี้ผ่านไปสี่สิบล้านคนไม่ได้นับขาบก็คือน่าจะเป็นคนที่อยู่ในครรภ์แล้วก็เด็กเกิดใหม่ <laughs> ตอนนี้เราได้รับประทานนะฮะ ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่เกือบหมดแล้วนะฮะได้ลิ้มลองรสชาติของคาเฟ่ที่เปิดใหม่นะฮะบริเวณอย่างที่บอกนะฮะ ตรงท่าน้ำเชตวันนะฮะเนาะตรงบริเวณแบบ ที่เรามาดูน้ำท่วมนั่นเองนะฮะก็มูลค่าความเสียหายอยู่ที่ สองสี่ศูนย์มาสามคนก็ตกคนละประมาณแปดสิบบาทซึ่งราคาเครื่องดื่มก็ไม่แพงนะฮะเรทประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบบาทนะฮะก็เหมาะเป็นช้อยกับ คนที่แบบว่า อยากจะมาเที่ยวแบบเสพ ธรรมชาตินั่งเงียบๆนะฮะแล้วก็ได้กินทั้งเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่ในเรทราคาประมาณนี้นะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็พาทุกท่านเดินทางมารู้จักนะฮะคาเฟ่ใหม่ๆของจังหวัดแพร่นะฮะ อี พี ต่อไปต้องติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนจะมีคาเฟ่ที่ไหนเปิดใหม่อีกบ้างนะฮะก็ให้ติดตามกันนะฮะสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ